แน่นอน พื้นที่ที่ไปลงเวทีหาเสียงเวทีแรกขึ้นสิ ของยศชนันวงศ์สวัสดิ์คือสุพรรณ
ค่ะ
สุพรรณบุรี นั่นทำให้นักข่าวถามคุณวราวุธศิลปอาชา ซึ่งเข้ามาอยู่ภูมิใจไทยแล้ว ประเด็นที่ยศชนันกับเพื่อไทยเลือกที่จะขึ้นเวทีจุดแรกที่สุพรรณบุรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณวราวุธก็ตอบคำถามว่าพร้อมสู้เต็มที่
เมื่อวานเห็นพรรคเพื่อไทยค่ะเปิดประเดิมนายกว่าที่นายกไปที่สนามสุพรรณบุรีตรงนี้พี่ท็อปในฐานะเจ้าบ้านมองประเด็นยังไงคะ
ก็ขอบคุณนะครับที่พรรคใหญ่ขนาดเพื่อไทยนะครับให้เกียรติกับจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดเล็กๆนะครับมีประชากรอยู่ไม่กี่แสนคนนะครับแปด เจ็ด แปดแสนคนแล้วก็ให้เกียรติเรามาเป็นจังหวัดแรกก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
ประเมินว่าเขาสามารถที่จะแย่งพื้นที่สสเราได้ไหมคะ
จะแย่งได้ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจะพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทย ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งก็ยืนยันนะครับว่าผู้สมัครของเรานั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะย้ายพรรคหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่แต่เราทำงานกันต่อเนื่องมาหลายสิบปีจากรุ่นสู่รุ่นต้องบอกว่าตั้งแต่รุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูกเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็ยังทำงานกันอย่างเรียกว่าเต็มที่อยู่นะครับวันนี้เราอยู่ในบ้านของภูมิใจไทยเรารู้สึกอบอุ่นแล้วเราก็รู้สึกมีพลังดังนั้นใครจะมาเรียกว่าต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เต็มที่ครับสุพรรณบุรีเมืองน่ารักนะครับใครๆก็อยากมา
ไม่ไม่ใช่ต้องการเจาะพื้นที่ของเราใช่ไหม
ก็
มองแล้ว
ก็ลองกันดูครับเจาะได้ก็ลองกันดู
โอเคนายกนะ
ครับ
ลองกันดูมีความท้าทายเล็กน้อย